EP 4ต่อกัน ตอนแรกคือแบบ เนื้อไม่ทำการทำ
เร็ว
แชร์แล้วนี่ไงเชิญแล้ว มีเรื่องมา
มากไปเยอะไม่เอา
เธอจะเอาด่าน jungle ใช่ไหม
ๆ
โอ้โห ตัวนี้อีกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมันยิงปืนไรเฟิลใส่เลย นี่นะเรามีปืน MK ไม่ใช่ MK ที่เป็นร้านอาหาร
จะจับไปไม่เอาว้าวว้าว
เธอเวอร์ไปแหละ
ว้าวพอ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 แม่ไปดีค่ะ
ครั้งนี้ไม่ได้ยิงใช่ไหม มันไม่ได้ออกมาใช่ไหม
เดี๋ยวมากินข้าวตัวเองดิเดี๋ยวมดมาเข้าใจป่ะนะ
อาจจะไม่ดอก
วิรถกระตุก
ก็พอไปดีพอพอพอ ไม่เอาไม่เอาพอละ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 นั่งนี่นั่งนี่เลยนะ
ถึงแม้เราไม่ได้พูดเพราะเราแบบ ถ้าพูดมันจะไม่มีสมาธิอะทุกคน ถ้าเราไม่
ไปเลยกินนี้
พูดถ้าเราพูดอะมันจะไม่มีสมาธิ แต่ว่า ถ้าเราไม่พูดอะมันจะมีสมาธิ
เจ๊เก็บถังน้ำมันเป็นรองด้วย
อ่ะต้องไปเก็บถังน้ำมันให้หน่อย
เผื่อกลางทาง
ไปเก็บถังน้ำมันให้หน่อย
เรา
ตรงนู้นอะ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าถังน้ำมัน
เราจะรอดไหม
เอาแล้วมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
รอเฮลิคอปเตอร์นะ โอ้คนหลับแล้วไม่สนเลย
เธอจะมารอเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ไม่มาแล้วมั้งเลือดตายแล้วมั้งเนี่ย ดีนะที่เราวันเราไม่ตกใจเหมือน EP 3 นะ EP พอเราตกใจคือเราจะมือปล่อยเมาส์เลยจะไม่ตั้งสติอีกแล้ว ทำไมมันตายง่ายจังอะ ไม่เอานี่ไงเป็นนะเป็นไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเป็นเนี่ย เราขึ้นเฮลิคอปเตอร์ยังประสิทธิภาพโอ้ มันไม่ใช่สิเรายังไม่ได้ขึ้นเลยตายแล้ว เอ้ย ยุงบ้า
อุ๊ยคนนี้ความเสียหายอ่ะ185เลย
นี่ไงคนนี้ซื้อแบคิโอซอรัสได้
คนนี้
ใช่จุดตัวเล็ก
คนนี้น่าจะเป็น VIP VIP ขอร่วมด้วย
ครั้งนี้ฉันไม่ได้เข้าเกมหรอ มีรถยัง
ยัง
ตายตายตาย ไม่ได้เข้าเกมไปดูแลด้วยเลย อ๋อ เออว่าลืม เดี๋ยวมันค่อยให้เลือก เขาให้โหวตก่อน เฮ้ย ทำไมเตอร์เป็นนะ
รอดูรอฟังเสียงของไดโนเสาร์ตัวไหน มันจะโหดแค่ไหน
น้องเป็นนะทุกคน
เพราะผม เสือ
เราจะมาดูกันว่าเราจะตกใจเหมือน
มา ไดโนเสาร์
EP 3 ไหม
มา
เออ ลืมบอกไปเลยว่า วันนี้คือ EP 5 นะทุกคน
อินจอน ก็มา
เออ อีจอไหนก็มา เออ ตัวนี้มัน
ว้า
ดูเขาแขนสั้นเนาะ มันตลกน่ารักแบบที่ความที่ว่าแขนสั้นนะ ไม่ได้จะบูลลี่นะ แต่ว่ามันน่ารักอะ คุณอย่าทำร้ายนะ ของผมอ่ะ เป็นรู้ไหมรถของผมมาซื้อมายังไงรู้ไหม10,000 กว่าบาทรู้ไหม เราก็จะเก็บให้หมด โอ้ยเพื่อนไม่เหลือเลยเนี่ย ไม่ใช่ไม่เหลือนะ เราเก็บหมดแล้ว ไอ้ ไป
เจ้
ลงมาเนี่ย
ถ้าพัตเตอร์เจอและพัตเตอร์คำรามเจ้ใส่อะ พัตเตอร์ขอโทษนะที่ให้หน้าเจ้มัวเพราะพัตเตอร์คือการโจมตีอีกแบบนึง
แล้วมันไม่ตายใช่ไหม
ใช่ใช่ไว้เจ้คนเดียว
เนี่ยกล้วยบานาน่าซิงซิงซิงบัตเติ้มบัตบับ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  วิสงสารเพื่อนเขาอ่ะ เพื่อนมาไหม มากับเราไหมอ่ะ เราเป็นคนใจอ่อน เขาไปไหนแล้วอ่ะ สงสารเขาอ่ะกลัวโดนทีเล็กงาบอ่ะ เต้ยฉันไปลอยตรงเฮลิคอปเตอร์แล้วนะ
แต่ฉันเจอหนึ่งคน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 เริ่ม
MPC ตา MPC Atom เต้ยฉันไปรอตรงเฮลิคอปเตอร์ ฉันจะไปเฮลิคอปเตอร์ ฉันเปลี่ยนเสียงได้หลายเสียง เสียงแบบซูโลก็ได้นะ
เจ๊เห็นป้ายชื่อไหม พัตเตอร์จัดการได้กี่คน
จำไม่ได้แล้ว แต่ว่า ฉันก็สงสัย เตอร์ฉันอยากวางกับดักอะ อยากให้เธอ ไม่อยากให้เธอแบบ ฉันจะลองวางตรงพุ่มไม้นะ เอาไม่ได้เหรอ ฉันจะไปลองวางในกล่องดู <laughs> ว่ามีคนจะมาเหยียบไหม
เฮ้ยฉันเห็นว่า สปีด โอ้ บานาน่า
กินไปเลย กินไปเลย
บานาน่า ไอ้บ้าไอ้บ้า
เราเดิน เป็นไงล่ะรัวไหมครับ ดูนะ แล้วก็เช็ดกระสุนใหม่
ฉันต้องได้ตัง
เป็นไง
การล่า
ทีเล็กอยู่ตรงนี้ ตีเสียงไหม
ฉันอยู่ในป่าของฉัน
มันไอ้กล้วยบานาน่ามันอยู่ตรงมันกำลังเติมน้ำมันอยู่ตรงหน้าทางเข้าเฮลิคอปเตอร์ครับ
โอ้โห แล้ว
วิ่งเลยมาแล้ว
เจอแอดบูแลน ดู แบง ทำ ได้และนายอยู่ไหนล่ะอ๋อรู้แล้ว
ทีแรกผมขอเติมน้ำมันก่อนนะให้เวลาผมหน่อย
ถ้าใครมานะฉันจะสวมคอยหมดเลย
จะสวบผมก็ได้ คุณสวบไปแล้วเหรอสองคน เหลือผมคนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่
เหลืออีกกี่คนอ่ะ เหลืออีกกี่คนอ่ะพัตเตอร์ เตอร์ หวัดดี ผมเอง คุณสวมผมอ่ะ อันนี้ไม่เรียกคำรามแล้ว อันนี้เรียกสวมแหละ เอาเขาไม่ทำลายอ่ะ
ไม่คืออันนั้นคือรถทิ้งพัตเตอร์เคย จัดการไปแล้ว เอ้ยแก๊ง Free Fire เจ๊ไม่อัดคลิปแล้วเหรอ
อัดอยู่ นี่ไงอัดอยู่ เป็นรีเขามาแล้วกินข้าว อ่ะ เดี๋ยวไปต่อ EP 6นะจ๊ะไป